อันนี้สี่ห้าส่วนแม่บ้านนะจ๊ะ
4-5 ส่วนตัวนี้เป็นแบบแฟชั่นเลยลูกค้างานญี่ปุ่นอ่ะ มันจะแบบไม่แม่บ้านเหมือน US เนาะมันจะเป็นแบบแฟชั่นได้ด้วยลูกค้าตัวนี้น่ารัก ตัวรีวิว 2,200 ไม่ใช่ 2,000 นะลูกค้ากระสอบใหม่ 2,200พระไซส์
2,000 ทวน
สวยและดีนะงานญี่ปุ่นลูกค้าปนแบรนด์นะคะ4-5 ส่วนสะอาดด้วย สะอาดเลยนี่ cotton โมแลสะอาดเลยลูกค้างานดี
Uniqlo
GU Uniqlo ทรงคูลอตมีหมดนะลินินก็มีนี่ลูกค้าตัวนี้ก็ลินิน เขาจะไม่แบบ คือจะไม่แม่บ้านจ๋าเขาจะแบบว่าวัยรุ่นก็ใส่ได้ลูกค้าตัวนี้สตูดิโอของเรา เป็นรวมแบบรวมผ้า นะคะงานญี่ปุ่นจะเป็นรวมผ้าแล้วผ้า
บาลู
สะอาด cutting สวยคอเฟลรูมาก เนี่ยลูกค้าปนแบรนด์เนี่ยน่ารักเห็นไหมที่หนูบอกว่ามันจะแบบว่าเป็นแฟชั่นด้วยตอนนี้เขากำลังฮิตใส่แม่เห็นชมพู่ใส่ไหม
Uniqlo Uniqlo
ชมพู่ใส่ทรงอย่างเงี้ยแล้วเดินคู่กับเสื้อยืดเด้อ เนาะก็ใส่รองเท้าแบบรองเท้า คล้ายๆรองเท้าบัลเล่ต์อ่ะ
Uniqlo อีกแล้ว
อาทิตย์ใส่ทรงอย่างนี้กันนะคะญี่ปุ่นก็แฟชั่นจ๋าเลยนะ น่ารักนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบรวมผ้าเลยสำหรับญี่ปุ่นนะคะมีถูกผ้า
Uniqlo
แล้วออกแฟชั่นทรงสวย cutting ดีความญี่ปุ่นลูกค้าการันตีด้วยป้ายวิว สวยอยู่แล้ว งานดีจ๋างานดีเวอร์นะคะส่งบ้านเราเอเชียค่ะ ตัวรีวิว 2,000 เท่านั้นใครรับลูกรีวิวจะแจ้งได้เลยนะคะ
ลูกไม้ก็มีนะจ๊ะ
ส่งทางนะคะ
อยากลุ้นก็เอาลูกไม้ได้เลย
อยากลุ้นเอาลูกใหม่ได้ถูกต้องค่ะเขาจะมีทรงคูลอตกับเกงกระโปรงอย่างนี้ด้วยเห็นไหมมันจะไม่เหมือน US นะลูกค้าตัวนี้มันจะแบบติดแฟชั่นหน่อยเนาะ ติดแฟชั่นคือวัยรุ่นใส่ได้นะวัยรุ่นใส่ได้เลย น่ารักมาก เรา cutting คือได้นะคะมี GU Uniqlo ให้ลุ้น
อ๋อ จริงต้อง
รวมทุกผ้าทรง skinny อย่างนี้ก็มี Uniqlo ฝนจะตกนัดมาแบบตรงเวลาเนาะฝนเนาะนะคะ เดี๋ยวก็หมดแล้วฝนแม่อึดใจเดียวจ้ะ ใกล้ช่วงเทศกาลแล้วนะคะลูกค้าอยากออกงานนะอยากออกงานแบบตามห้างร้านหรือว่าตามแบบที่เขาจัดงานประจำปีลูกค้าส่วนใหญ่ช่วงนี้ลูกค้าเก็บงานกันแล้วนะคะเพื่อที่จะสะสมแล้วรีดไว้เนาะแล้วก็เอาไปขายงานประจำปีนะคะนี่โคเอ็นค่ะโคเอ็นทรงคูลอตเป็นลูกๆเนี่ยค่ะที่หนูบอกว่ามันจะแบบขายได้ราคาหน่อยเนาะตัว นี้จะติดแฟชั่นเนาะ
อือหือสีแดง
ตัว S ส่งลูกคู่ค่ะ เอาไปเลย ใครแบบขายงานประจำปีอยู่แล้วพี่เลยเอาเลยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า สะสมงานไปเลยค่ะ ตอนนี้รีวาย
นี่ กุหลาบก็มี
ชมพู่ใส่ทรงเนี้ย
นี่
เห็นชมพู่ชอบเดิน
แฟชั่น
เป็น street fashion เนาะวัยรุ่นอเมริกาใส่กัน ทรงแบบนี้เนาะตัวนี้ รีวายไม่ต้องไปแก้ cutting เลย บางคนเอาของผู้ชายมาตัดแก้สะโพกกับเอวตัวนี้คือเป็นของผู้หญิงแล้วเขาทำเป็นเอวเป็นทรงแบบนี้เป็นทรงวินเทจเนาะค่ะ
นี่ลินิน ยูนิโค
ชมพู่ชอบใส่
นี่ยูนิโค
ขออนุญาตเอ่ยถึงแม่ชม
สวยน่ารักน่ารัก
เนี่ย น้องเขารวมผ้าญี่ปุ่นคือผ้าเขาสวยอยู่แล้วนะคะ ตัวรีวิวเอาได้เลยตัวรีวิวว่างนะคะวันนี้ส่งทันเนาะ
ส่งพันครับผม
ใครไม่จุใจรายการสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูลงให้ใหม่ ไม่ต้องห่วง
นี่ส่งแนวกุหลาบก็มี
แบบเนี้ย
แฟชั่นเขาเรียกแฟชั่นกุหลาบ
แล้วพี่เห็นนะ ถ้าพี่เห็นชมพู่ใส่พี่จะเห็นเลยว่าเขาใส่ทรงแบบนี้เยอะเห็นไหมเห็นไหมที่หนูบอกเนี่ย4-5 ส่วนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะติดแฟชั่น
มันมืด
เราอ่ะมืดกล้องมืดไหมพี่โต้ง ไม่มืดใช่ไหม
ไม่นะ
เราไม่มืดก็ไปต่อค่ะอันนี้จิลแอนด์บลัส เนี่ยค่ะ4-5 ส่วนญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะไม่แบบ แม่บ้านจ๋าเขาจะวัยรุ่นใส่ได้นะคะแล้วก็มีแบรนด์ให้พี่ๆลุ้นด้วย รวมทุกผ้าทรงคูลอตก็มี cutting คือสวยนะ พูดประจำเลยว่าแบบที่ถ้าพี่เปิดญี่ปุ่นอ่ะไม่ต้องห่วงญี่ปุ่นเขาสวยอยู่แล้วเนาะ เนี่ยทรงบอกกระบอกทรงบางคนเรียกทรงคูลอต ขาแบบนี้กำลังฮิตนะลูกค้ากำลัง วัยรุ่นใส่กัน
ใส่สบาย
อันนี้ของอักวาค่ะ ฟ้าสวย อันนี้ของกอมค่ะลูกค้า
ดีวาย
กอม ใครเล่นแบรนด์แล้วลูกค้าสบายเลยถ้าใครเล่นแบรนด์เนาะก็ขายได้ราคาดี บางตัวอ่านไม่ออกขออภัยลูกค้า งงจริงสุพีมเหรอ สุพีมไม่ฮาเลยนะ ลูกค้าต้องดูเอานะ เพราะว่าญี่ปุ่นเขาบางโซนเขาก็มีความร็อกของเขาในตัว
คาบาลู
เห็นไหม จะมีแบบทรงบานๆอย่างนี้ให้เล่นเยอะนะ รวมทุกผ้าพี่จ๋ามีทุกผ้าเลย
นี่
อันนี้เจลค่ะ นี่ไซส์ใหญ่ก็มีให้เล่นเห็นไหมพี่จ๋า แต่อย่าไปคาดหวังความใหญ่ของญี่ปุ่นเนาะมันก็จะได้ประมาณ S M L ลูกค้า XL นี่หลุดออกมาน้อยมาก รีวายตัวที่2ค่ะ รีวายพรีเมียมตัวที่2ค่ะ
GU
ตัวนี้เป็นทรงคาปีแต่เมื่อกี้ทรงแบบทรงวินเทจเนาะ
นี่ทรงกุหลาบ GU น่ารัก
ทรงขากระบอกกว้าง
เขาให้นุ่มอีกแล้ว กุหลาบอีกแล้ว นี่เขากุหลาบเยอะนะพี่
ถ้าลูกค้าชอบทรงกว้างอย่างเงี้ยออกดี นี่คือข้อแตกต่างของญี่ปุ่น เนี่ยมันจะแบบไม่ใช่ขาลีบ ค่ะ
นี่กุหลาบอีกแล้ว
ไม่ได้รีบ
นี่ ตรงบานเลย
ไปได้เรื่อยๆเป็นคนใจเย็นญี่ปุ่นไม่รีบ
ใครไปก่อนก็ไปญี่ปุ่นก็ตามลังนี่แหละเฟียว เลนินสวยมาก
งานดีญี่ปุ่นลูกค้าค่ะ
ยูนิโคล
รถกำลังจะขึ้นของกันแล้วนะ ทอมโมแลนด์
เนี่ยยูนิโคล
ส่วนใหญ่จะออกแฟชั่นลูกค้ามีแฟชั่นให้เล่นเยอะเนี่ยออกทรงกระบอกทรงคูลอตอีกแล้ว
เนี่ยทรง
แล้วคือวัยรุ่นอะใส่ไม่ใช่ว่าแบบแม่บ้านอย่างเดียววัยรุ่นเขาก็ใส่กันเดี๋ยวนี้เขาใส่คู่กับผ้าใบลูกค้าทรงแบบนี้
กุหลาบ
เนาะถุงเท้าสูงๆหน่อย
นี่ก็ทรงกุหลาบ
แบรนด์อะไรไม่รู้
นี่ทรงกุหลาบแล้ว
ไม่รู้จักให้ดูเฉย ดูไปก่อนลูกค้าน่าจะรู้จัก
ทรงกุหลาบอีกแล้ว
ทรงกระบอกกว้างเยอะนะกรุ๊ปค่ะตัวนี้กรุ๊ป
โอ้โห
อันนี้ Double Standard Coating Uniqlo เอ้ย
นี่
เขา collab กับอะไรอีกแล้ววะเนี่ย บางทีมันเป็นป้ายที่เราไม่รู้จักจริงๆนะลูกค้าตัวนี้เนื้อเหมือนผ้าลมค่ะ เป็น Uniqlo นะแต่ไม่รู้ว่าเขา collab กับอะไร
สวยมาก
เขาค้าไซส์นะคะลูกค้า เล็กใหญ่มีหมด
ของมี่
คนแบรนด์อยู่แล้ว
กี่ตัวคะ
ประมาณ140ลูกค้า45กิโลค่ะค่ะไซส์เล็กใหญ่มีหมด
นี่สีดำกุหลาบ
เล็กใหญ่มีหมดตัวรีวิว 2,000 ค่ะลูกค้ากระสอบใหม่ 2,200 นะคะ กระสอบใหม่ 2,200 น้องเป็นญี่ปุ่น
นี่
กดแบรนด์ที่ดูเลยหนูโชว์ให้ดูแล้วญี่ปุ่นนะน้องกดแบรนด์อยู่แล้ว
เจอกับบาร์โค้ดใหม่
ญี่ปุ่นไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบ สวยไม่ต้องสืบพี่จ๋าอันนี้ไว้ทำอะไรวะ อันนี้ไว้ทำอะไร เนี่ยลูกค้าทรงอย่างเงี้ยชมพู่ใส่กันถ้าแม่สังเกตเห็นนะใส่กระตุงเท้าสูงสูงสูงลูกค้ารองเท้าผ้าใบ
เอาไว้ให้ตกใส่ คุณคู่ไหนอะพี่
ตัวนี้ ชมพู่อารัก
ดาราเหรอ
อารยา ลูกค้าที่ F ตัวรีวิวเสื้อยืดถ้าไม่โอนปล่อยหลุดแล้วนะคะ
นี่เลนินสวยมาก
จะปล่อยหลุดแล้วนะบ้านดำลูกค้ายังฟังอยู่เปล่าไม่รู้ ลูกค้าไม่โอนวันนี้ขออนุญาตปล่อยหลุดแล้วนะลูกค้าค่ะตัวรีวิวเยอะเลย
โอ้ เราไม่โอนอย่างเงี้ย ต้องรีบโอนหน่อยนะลูกค้า
ใครเอาต้องโอนเลยนะพี่นะ เพราะว่าบางทีพวกหนูเสียโอกาสในการขายบางทีแบบลูกค้าถามหาตัวรีวิวอย่างเงี้ยแล้วก็ พอตัวรีวิวบางทีแบบขาดไปแล้วว่าแบบเอาแล้วมาแบบไม่เอาตอนหลังมาลำบากพวกเราเนาะ ไม่ใช่กระโปรง กางเกง
หลด
นี่คือกางเกงเห็นไหมที่หนูบอกมันเป็นทรงกว้างเยอะเหมือนกันถ้าติด จะติดแฟชั่นใหม่ตัวนี้ตัว Uniqlo บางคนเรียกกางเกงกระโปรง
เนี่ยเก่งกระโปรง
ตัวนี้เหมือนกระโปรงเลยแหละ
ก็สวยมากนะเนี่ย
เหมือนกระโปรงเลยแหละแต่ไม่ใช่กระโปรง
สี่ห้าส่วนนะจ๊ะ
4-5 ส่วนกระบอกก็ได้
เดี๋ยวพวกเราพูดกุหลาบเราพูดกุหลาบไว้เลยเกิน
หลอดพักก่อนของหมดแล้วไม่พอลูกค้าเล่นเก็บทีละ10 ลูก10 ลูก ของมีน้อยแล้วนะลูกค้าคูหลอดเดี๋ยวตอนนี้ต้องพักเปิดก่อน
ตอนนี้เหลือหกลูก
ไม่มีของเลย
ทางร้านนะหกลูก
ลูกค้าเก็บงานกันเยอะนะไม่พอค่ะหนูต้องหยุดเปิดกันนะไม่ แต่มีขายนะแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้เปิดโชว์เนาะจะดันเป็นสินค้าตัวอื่นแทนมี
มีขายแต่มีไม่ค่อยเยอะ
แต่มีไม่เยอะ
ก็ให้ลูกค้ามาในหน้าร้านก็
มาถูกแต่รอรอบตู้แล้วลูกค้ามันก็มาแน่นอน 100% คืออะไรอ่ะแบรนด์ 100% ขาวก็คือขาวโบ๊ะเนาะ น่ากิน ออกพรรษาแล้วขายของกันเถอะค่ะ สวยมากเห็นไหมลูกค้าใส่กระบอก
นี่ปากกระเป๋าน่ารัก
เนี่ยบางตัวลูกค้าแต่ว่ามันเป็นบาร์ญี่ปุ่นนะเห็นไหม คือมันเป็นงานญี่ปุ่นบาร์ข้างในก็จะเป็นบาร์ของญี่ปุ่นอ่านไม่ออกเลยว่ามันคือผ้าอะไรบ้าง แต่งานสวยค่ะ รู้จักแต่ GU Uniqlo แค่นั้น เนี่ยลูกค้าเห็นปะ ตัวนี้ของ GU นะเมื่อกี้ Uniqlo ส่วนตัวนี้ของ GU คนละ แบรนด์กันแต่ทำคล้ายๆกันสองคนนี้เขาสู้กันอยู่แล้ว ช็อปก็ชอบเปิดใกล้ๆกัน บ้านเรายังไม่ค่อยมี GU เท่าไหร่ เวลาที่หัวเมืองญี่ปุ่นเนี่ยชอบเปิดใกล้ๆกันไปกันลูกค้า อ้าวจบ หมดสวยมากสะอาดมากใครรับตัวรีวิว
หมด
2,000 บาทเท่านั้นลูกค้าเห็นไหมทรงกว้างทรงกว้างเยอะมากๆนะคะน้องติดแฟชั่นเยอะเลยใครรับตัวรีวิวแจ้งได้เลยนี่คือ 4-5 ส่วนญี่ปุ่นค่ะ 2,000 กระสอบใหม่ 2,200 นะคะลูกค้า ญี่ปุ่นเราเหลือไม่เยอะแล้วลูกค้าก็ดังโล่งมากๆเลยนี่ลงเท่าไหร่ก็ถมไม่เต็มสักทีญี่ปุ่นไปเยอะมากช่วงนี้ของไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ของเข้าน้อยมากใครอยากได้อะไรแนะนำเก็บงานเลยนะคะผู้หลอดมีไม่เยอะแล้วใครรอ